ครับ คลิปต่อไปจะเป็นคลิป ผู้สาวไล่ผู้บ่าว ตามกันแท่หน้านะครับ นะครับ สาวรวงข้าวนี่แหละครับ สิไล่ คุ้มซองดูฮี นะครับ อ่า เพิ่นสิมีคลิปไล่กัน
สูงนี่คือตัวนี้ ลงคือตัวนี้ อันนี้เลี้ยวซ้ายเลยขวา อันนี้คือแผ่นซ้ายแผ่นขวา
อ่า
เลี้ยวซ้ายอยู่ขวาต่างหากแผ่นซ้ายแผ่นขวาต่างหากเลย
พุ่นละทางพุ่นละ อ้าว
พอเชือง
อ้อมซื่อ
คือเป็นแนวเดียวผู้ชาย
ถามนะให้ถามนะ
อันบ่บ่ได้เร่งเด้อ
เคยอกหักบ่
ออกหัก
นี่บ่ได้เร่ง
ผู้ใดหลอก
ผู้ชายหักอก
ผู้ใดหลอกลวง
ผู้ชาย
ใส่หลอกลวง
ผู้ชายหลอกลวง
คือกันหมด
ช่วงอายุเท่าไหร่
ฮะ
ช่วงอายุเท่าไหร่
อายุน่ะ
เอาไม่เท่านั้นล่ะ
สิบสี่
ตอนนี้บินกลับนี่สี่สิบเอ็ด
ยังจำเท่าซุมือนี่วะ
แปมไปทุกมือเนี่ย
อ๋อ
เบาเลยผู้ชาย
บ่
หลอกลวงหล่า
บ่
นี่ก็หลอกลวงนั่นน่ะ ถอดเสื้อซื้อฉีดไปที่นี่ถอดเสื้อใส่เราโอ๊ย มาท้องมาแม่ มา มาแม่
กันให้คอยชี้เจ้า
น้ำเสียมนี่บ่ทังจักบาทด้วย
เฮ้ย เอาแน่
เหียมกูแท้ไว้เหียม
เหียม อันกันแท้มีหนามบ่ล่ะครับ โอ้เพิ่นบ่มีเกือบโอ้ตีนเจ้าหนาแล้วพี่เอ้ย
โอ๊ย ออกจะสวยกันวะ ตีนท่อฝาหอยเนี่ย
ซื้อซื้อนักมวยซื้อหยังอยู่จี
พลังหนุ่มสิงอารมณ์
พลังหนุ่มสิงอารมณ์แต่ก่อนอยู่มุม
ฮะ
มุมอะไรแต่ก่อน
มุมอะไร
ไอ้ดังออกดัง
มุมกลาง
มุมกลาง
อ่ะถอดเกิบสาวลงเขา
เอาเสือออกเลยมันบ่
สาวลงเขาถอดเกิบบ่
ถือเกือบเอา
อ๋อถือกับแลน
เอาเอาเอาเสือไปนำบ่นี่
กลับรถกลับรถเด้อครับบอกอยู่กลับรถกลับรถมูอยู่ของพี่ ต้อง กลับรถกลับรถแต่ผมบอกมูกลับรถหาเด้อ
เรื่องอันดับแรกแล้วเราที่วายยุ่งเงานั่นซะกันนั่นน่ะ
ท่านกันบ่เนี่ย
มาท่านมาท่าน เรียมแซงเลย
เดี๋ยวมีช็อตคนโตคนแท้นะเตรียมจับกล้องให้ดีนะเดี๋ยวเราหลุดเฟรมอยู่แต่เบื้องหลัง
นี่นี่จะเป็นฉากอ่า ผู้สาวอะไรผู้บ่าวนะครับ อ้าว
action มา ขับรถขับรถขับรถเลย เร็ว
ตกกันแทมเนี่ย
เดี๋ยวตัวกันแท้ให้
เออ เออ กลับไปกลับไปอีก
เดี๋ยวแล้วมันเมื่อยหิวเขา
อีกรอบนะครับ
กำรถกำรถกำรถโอเค
Action เสียงครับเสียง หิวเขาเว้ย
ทุกไทยไม่ได้บทว่าครับหิวเขาเว้ย
ผู้ใดก็ไปเรียนเอาเองเด้อเมื่อยป่ะนี่
เมียปะ สับเหือปะ เอาเอา สับเหือนะ
ฮะ
หอบบ่
หอบ
หอบว่าหยัง
อายุห้าสิบเอ็ดแล้วเนาะ
แล้วทำไมเราไหวไหม
เว้
ยวน เอาว่าฉันจะเอาทีมซื้อๆดิ
อืม ลงมากินตัวหนาฝูชน
ป๊าด
ไม่ได้ว่าให้กิน
มันออกไหม
เว้ ก็เดินยางตาย
ได้ปะได้น้ำน้ำคุมกันได้ปะ
บ่
โอ้
อุ้ยลูกนี้สวย
เรื่องนี้ก็ว่าได้
เธอเสื่องพ่อมึงสิบ่ฟ้าเลี้ยง
กุหลาบแดง
บ้า แล้วจะเป็นโรคปอด
ตอนตอนไปกันเนี่ยเมาหนบ่ ตอนไปนี่เมาหนบ่
ได้มาแต่
เออถือม่อมถือสาวล่วงเขาม่อมบ่
หำแลนหนีหีแลนไหล
เว้บ่น่าเกลียดไอ้บ้า
เอาเด้อเด้อนี่ไปมาเลย มุดเดินขับรถพาแล้วครับ
บ่น่าเกลียด กองเงยให้จังซี่ โอ้ย
ต้องเอียงถาม มวยอย่าง
ดูไอ้ปะ เรียนไหม
โอ้ย
เมียเลย
ก็เป็นนางเอกอัน คักแนวแท้
เล่นเล่นมือไปตามตี
ขยันทายออกคักเอาเนี่ยเนาะ
เล่นไอ้ถามแล้วตีมวยถามถามว่ามวยตีมวยนะที่ตัวว่า ถาม
ตีมวยไหน เดี๋ยว รอปะจัดจัดเลย เร็ว
บ่กล้า
เก่งถามเพิ่นนะ เจ้าไปถามที่ไหนมากินทางไหน
ถามผีเลย
ไปไปถาม
ว่า
ตั้งการทั้งมวยใช่ไหม เร็ว
ตัวไทย
เจ้าที่เราถาม แต่ก่อนเจ้าชื่อหยังก่อนตอนเป็นนักมวย สามสองหนึ่ง action
พี่ พวกขาไงเนาะแต่ก่อนสมัยเป็นนักมวยเจ้าซื้ออย่าง
ขาสวยขึ้นมาขาใหญ่อยู่ พลังหนุ่มสิงอารมณ์
ปะโถ พลังหนุ่มสิงอารมณ์
นี่ว่ะ โอ้โห
ตั้งการเลย น้ำหนักสร้างก้อนตายเท่าใด
สามสิบ
โอ้ยปากกระดาษ
ใครบุคคลเห็นไหมแต่ว่าตั้งการ์ดไหมลูก
โอ้ยอุ้ยน้องมันนี่
เอาบุคคลบอก
ไม่ใกล้ เร็ว
ภาพเมื่อภาพเมื่อ
อยู่ใกล้นี่ล่ะ
ไปไปฟังเออเอาไปอีกไปอีกตากแดดจังไดบ่ดำดอก
รถแดงมาดิ
ต้อง
เสือหนาวดิเสือหนา
เอาเอาปนี้เอาวิดีโอให้เอาให้ถ่ายภาพบ่แม่นบ่
เอากูจะผ่าก็พอ
อันนี้ได้
เห็นตัวอย่างในร่วงเนาะ เป็นดาราหน้าปกหนังสือ เอิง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  ข้าเปลี่ยนชื่อ
ได้เมียใหม่เหรอพาเมียกลับบ้านก็ได้
เสียงเจ้าฉันไปเอวหนูหมาแลนมาเลยแม่
หวีหวีหวีหายบ่หวี
โอ้ย ปากกันนะ
เอาถามหาหวีแต่บ่มีสิซื้อให้ไหม
โดนใส่อีกวะเนี่ย
เอามาใส่นะสีหวีผม
บ้า สร้างผู้ชายปากประแดก คือกันหมดเลยผู้ชายเนี่ยบ่ต้องมาแล้ว ลิ้นใส่ดอก มันเป็นเพลงแรกลิ้นเนี่ย
เอารถฉากไหนอาจารย์
เรียบร้อยแล้วบ่
ไปถ่ายดูก็เล่าไหม
อ่ะ ฉากได้ที่ไหนฉาก
ฉากแรกมันจะรถเราเอาไปแค่นั้นแหละแต่ว่ามันพี่ฉากรับตาก่อน
บ่ ไปเถียงหน้าที่หลังบ่
หอมแก้มนะจ๊ะเนี่ย
ไปกินข้าวกันบ่
หอมแก้มเนี่ยหอมเลย
เดี๋ยว
ถ่ายดิถ่ายดิ
ไอ้พาตีมวยแต่ไหน
คุ้มปูพอดี
ระวังปกครู
บ้า
วันนี้คู่บ่าวสาวนะครับ เจ้าบ่าวหอมเจ้าสาวหนึ่งที หอม
โอ้
ให้หอมบ่แม่นเลีย
สอง หมูเหรอ
เอาละได้เลย
อ่ะแค่นี้กันครับผม